ครับผมแล้วพบกับรายการช็อปชิมโชว์ Go MBK และพบกับผมครับแจ็คครับผม
ช็อปชิมโชว์ Go MBK แบงค์ค่ะ
สองค่ะ
เทปของเรานะครับ ก็ได้รับเกียรติจากน้องๆ ทีม K-Boy นะครับ ได้รับรางวัล
อ่า
Popular Vote จาก MBK Cover Dance ปี
อ่า
2019 นั่นเองครับผมและในปีนี้เนี่ยเขาก็ได้รับรางวัลอีกนะครับ
ใช่ ใช่
โดยชื่อคอยเบนี่แหละนะครับ ก็คือได้แชมป์ YG นะครับที่ 2 ที่
อ่ะ
3 ครับของปี 2020 ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้ว
และเพื่อไม่เป็นการ
เสียเวลา
เสียเวลาโอเค
เสียเวลาจริงๆ
จะเล่นเสีย
เสีย
แล้ว
นาฬิกา
เวลาเสียเวลาเสียเวลา
เสียเวลาจริงๆแล้ว
เราไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับ ขอเสียงกรี๊ดให้กับ K-Boy
K-Boy Double Boy คอยเบ
ตัวแนะนำชื่อกันหน่อยครับ
อ่ะ
โอเคครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อปื้มนะครับผม
เย้น้องปื้มเอม
สวัสดีครับ ชื่อจินครับ
สวัสดีครับน้องเคเฮ้ หัวหน้าวง
สวัสดีครับเต้ยครับ
สวัสดีครับพี่โลครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวไปข้างในกันต่อเลยฮะ กับ BonChon MBK ครับผม
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กันที่ไหนครับน้องครับ
BonChon ใน MBK ชั้น 6 นะคะตอนนี้
ยังไม่อยู่จะให้เต้นกันก่อนเนาะ
โลต่อไป
ปั๊ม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 
ตอนนี้ไก่มาแล้วนะครับผม
ลงมือเลยดีกว่า โอเคค่ะ ตอนนี้น้องๆก็อิ่มกันแล้วนะคะ เราจะขอคำคมจากน้องๆหน่อยเกี่ยวกับ BonChon วันนี้
ขอคำคมให้กับ BonChon หน่อยค่ะ
BonChon แล้วอร่อย แต่ถ้าอยากกินบ่อยๆ ให้มากินกับพี่
ที่ ช่วงชวนเพื่อนนะครับผมก็อยากให้น้องๆวง K-Boy นะครับชวนเพื่อนๆนะครับผมมาเที่ยว MBK กันหน่อยครับ
ก็ฝากเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งย้ายมาอยู่กทมเนาะ แล้วก็ของกินอร่อยอร่อยเยอะแยะเลย แล้วก็ถ้าไม่รู้จะไปไหนให้มา MBK ได้
สุดยอด
ฝากเพื่อนหน่อยฝาก
ฝากเพื่อนฝากเพื่อนนะ
ก็ต่อจากพี่แอร์ครับโดยการมา MBK แล้วก็มาได้ง่ายๆมากเลย แบบแค่นั่งรถไฟฟ้ามาก็ลงถึงแล้วอ่ะใช่ครับก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆในกรุงเทพนะครับให้มากันเยอะๆครับผม
และสำหรับ EP หน้านะครับผมเราจะไปพบกับ guest คนไหนทีมไหนนะครับ หรือว่าจะไปรีวิวร้านใดนะครับผมก็อย่าลืมรอติดตามชมกันได้นะครับเพื่อนๆ
ช็อปชิมโชว์ Go MBK
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย